สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกทุกท่าน สวัสดีวันอาทิตย์นะคะ วันนี้ก็วันหยุดนะคะทุกท่าน วันหยุดวันอาทิตย์นะคะ แอดก็มีแนวทางดีๆมาฝากเหมือนเดิมนะคะทุกท่าน มาดูแนวทางของแอดไก่แก้วนะคะชุดล็อกนะคะทุกท่าน บนล่างนะคะก็ นำเสนอแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ ก็ก่อนอื่นของเจ้เอี้ยงนะคะก็มาแล้วนะคะทุกท่าน ก่อนอื่นก็เหมือนเดิมนะคะแอดก็ นิดนึงนะคะคำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางเพื่อ ไปจัดซื้อหาแนวทางนะคะ สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะทุกท่านไม่สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้นนะคะก็ตามกติกานะคะของพี่ YouTube เขานะคะทุกท่าน มาดูแนวทางของแอดไก่แก้วนะคะทุกท่านแอดไก่แก้วเด่นมาแล้วนะคะแอดก็มานำเสนอแนวทางให้นะคะหน้าที่ของแอดก็คือนำเสนอแนวทาง สลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะนำเสนอข้อมูลแนวทางนะคะ ก็มาแล้วนะคะงวดที่แล้วแอดไก่แก้วนะคะเด่นเข้าตัวกลับนะคะสามสี่และหนึ่งหกนะคะ เข้าชุดล็อกนะคะทุกท่าน ปีหกเจ็ดหลุดสามงวดนะคะ ก็ถือว่าเก่งนะคะ มาดูชุดใหม่นี้นะคะทุกท่านมาแล้วนะคะแอดไก่แก้วเด่นมาแล้วนะคะแนวทางรัฐบาลไทยชุดล็อกนะคะ ก็ บุญญาดีนำไปลงได้ทุกช่องนะคะอ่า ทุกช่อง ทุกแนวทางครับแบ่งปันครับนะคะก็ถือว่าดีมากนะคะเป็นสะพานบุญนะคะ ให้โอกาสคนหลายๆคนนะคะที่ไม่มีตัวเลขนะคะก็เป็นแนวทางให้นะคะแอดก็ชอบนะคะแบบนี้นะคะปีหกเจ็ดนี้หลุด สามงวดเหมือนกันนะคะทุกท่านก็เป็นของแท้แน่นอนนะคะ แอดก็เขียนให้แล้วนะคะในนี้นะคะตัวใหญ่ๆนะคะทุกท่าน สิบหกทคแอดไก่แก้วเด่นรัฐบาลไทยชุดล็อกนะคะ เห็นไหมคะ อ่ามาเลยตัวใหญ่ๆเลยนะคะ ก็ หลักสี่ก็สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่นะคะหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่นะคะทุกท่านชุดล็อกนะคะ ก็เป็นข้อมูลแนวทางให้กับทุกทุกท่านนะคะก็ไม่มากก็น้อยนะคะเป็นข้อมูลแนวทางให้นะคะทุกท่าน สำหรับแอดไก่แก้วนะคะขอบคุณข้อมูลจาก หลายๆแอดที่แบ่งปันนะคะทุกท่าน เป็นแนวทางที่ดีมากนะคะของแอดไก่แก้วนะคะมาดูชุดล่างนะคะชุดล่างของแอดไก่แก้วอีก แอด ไม่ได้เขียนให้นะคะว่า ก็เอามาให้ดูแบบนี้นะคะ รัฐบาลไทยแอดไก่แก้วล่างนะคะเด่นเก้าและศูนย์นะคะตัวประกบสอง สาม สี่ ห้านะคะเก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้านะคะสำหรับข้อมูลล่างนะคะของแอดไก่แก้วนะคะทุกท่าน เป็นข้อมูลแนวทางไว้นะคะทุกท่าน ก็อีกหลายวันนะคะกว่า รัฐบาลไทยจะออกนะคะก็เซฟข้อมูลเอาไว้นะคะ แอดก็ลงให้เรียบร้อยแล้วทั้งบนและ ล่างนะคะของรัฐบาลไทยนะคะของแอดไก่แก้วนะคะทุกท่าน นำมาฝากเรียบร้อยนะคะ อันนี้ของชุดนี้นะคะทุกท่าน แก๊ปแก๊ปท่านใดจะแก๊ปก็แก๊ปนะคะแอดไก่แก้วนะคะสิบหกทคสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะชุดล็อกนะคะแอดอ่านให้ฟังเรียบร้อยแล้วนะคะทุกท่าน ก็เป็นข้อมูลแนวทางอีกนะคะแนวทางหนึ่งนะคะทุกท่าน ตามต่อนะคะเกียเอี้ยงนะคะทุกท่านมีหกชุดนะคะเกียเอี้ยงก็มาแล้วนะคะเกียเอี้ยงก็เข้าดีนะคะงวดที่แล้วแอดก็ลงให้นะคะเข้าสี่สามสามสี่นะคะทุกท่าน เกียเอี้ยงเด่นมาแล้วนะคะ รัฐบาลไทยเกียเอี้ยงเด่นนะคะ สี่และสองนะคะงวดนี้นะคะสี่หนึ่ง สี่ห้า สี่แปด สองหนึ่ง สองห้า สองแปดนะคะทุกท่านก็อย่าลืมตัวไหนตึงก็กลับไปกลับมาด้วยนะคะอย่างเช่นสองแปด แปดสองนะคะสี่หนึ่งหนึ่งสี่นะคะก็มาได้นะคะทุกท่านอย่าลืมกลับนะงวดที่แล้วเกเอียงข้าวนะคะ เกเอียงข้าวข้อมูลเก่า อยู่ไหนแอดยังไม่ได้เอามานะคะ ก็ ลงให้นะคะงวดที่แล้วแอดจำได้นะคะของเกเอียงก็เข้าดีนะคะเด่นสี่และสองนะคะทุกท่าน มาแล้วนะคะสิบหกทคสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะบนกันล่างรัฐบาลไทยสี่และสองนะคะเด่นนะคะสี่หนึ่ง สี่ห้า สี่แปด สองหนึ่ง สองห้า สองแปดนะคะข้อมูลของเกียเอียงนะคะทุกท่าน ก็ แอดก็ตาดีนะคะไปหาเลขได้มาแบ่งปันให้กับทุกๆท่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะทุกท่าน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสุขสันต์วันอาทิตย์นะคะทุกท่านขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกดติดตามสวัสดีค่ะ